ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรแฟนคลับ Bang Yut Studio ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาในลุคที่แบบ เครียดหรือเปล่า ก็ค่อนข้างเครียดนะครับ วันนี้นะเพราะว่าผมโดนแฮ็ก ไอ ดี นะครับผม ก็คนดูก็อาจจะ เริ่มที่จะด่าผมเลยใช่ปะว่าทำไมเอ้ยมึงมึงมึงโดนแฮ็กได้ไงวะเฮ้ยมึงโดนแฮ็กได้ไง เมื่อคลิปที่แล้วสองคลิปที่แล้วมึงเพิ่งรีวิว ไอ ดี ไปนี่หว่าแล้วมึงโดนแฮ็กได้ไงอ่ะนะครับทุกคนน่าจะด่าแบบนี้แล้วนะครับ ก็กดหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก่อนเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังตั้งแต่ผมมาเล่นเกมนี้เลยนะตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้นะตั้งแต่ ตั้งแต่เอ่อ PES สองพันยี่สิบนะก็บอกไปแล้วนะตั้งแต่ PES สองพันยี่สิบนะครับอ่ะนะผมเท้าความก่อนเลยนะครับคือเมื่อ PES สองพันยี่สิบอ่ะ ผมได้สมัคร ไอ ดี ไว้หนึ่ง ไอ ดี แล้วก็ได้ผูกกับโคนามิเรียบร้อยนะครับ ผูกเรียบร้อยเลยนะครับก็คือ ไอ ดี ที่หนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปนะครับก็ใครไม่ไปดูสามารถไปดูในช่องหรือว่าลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ละกันนะครับก็นั่นคือ ไอ ดี แรกที่ผมอันนี้คือ ไอ ดี ที่สองนะครับแล้วก็ผมสมัคร ไอ ดี แรกอ่ะมันเป็นช่วงท้ายๆเอ่อ PES สองพันยี่สิบนะครับเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะช่วงนั้นมีฟุตบอลดำผมมีฟุตบอลดำแค่ห้าลูกนะครับมีเซอร์กุนากิโร่แล้วก็มีคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็อีกสามคนผมจำไม่ได้แล้วไม่รู้ใครนะเปโดรซิวาหรือเปล่านะครับก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็พอเขาเปลี่ยนภาคอ่ะ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนั้นผมยังไม่ได้มา cast เกม นะผมยังไม่ได้สร้างช่อง YouTube ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ได้ทำการลบไปนะครับเพื่อไปเล่น Free Fire นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมแบบยังไงอะ เอ่อโทรศัพท์ผมยังไม่ได้ดีอะไรขนาดนี้นะครับก็ได้ทำการลบไปแล้วก็ไปเล่น Free Fire อยู่พักใหญ่นะครับเพราะไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะก็แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะกลับมาเล่นอีกครั้งก็โหลดมานะครับแล้วผมจำ ไอ ดี ไม่ได้นะผมก็เลยเอาวะไหนๆก็แบบจำไม่ได้แล้วก็ ต้นต้นภาคอยู่เลยก็ ทำการสมัคร ไอ ดี ใหม่เลยก็เป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับนี่เป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับเป็น ไอ ดี เป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับแล้วก็ผมมันปั้น นะครับ ไอ ดี นี้ได้ประมาณ เออ หนึ่งถึงสองเดือนมั้งแล้วก็เพราะช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงแรกๆนะเป็นช่วงแรกๆนะครับ ปั่นปั่นได้น้อยมาก ไอ ดี นี้ปั่นได้น้อยมากนะแต่พอมันจะมีตำนานอยู่นะครับมีตำนาน Legend Player แล้วก็มีเออ มีฟีเจอร์เยอะนะเพราะแรกๆมันแจกเยอะนะผมจำได้มันแจกเยอะมากนะครับ อ่ะนะครับแล้วผมก็เฮ้ยไอดีเก่าผมมันโหดกว่าว่ะ ผมก็เลยทำการไปกู้ไอดีเก่ามานะไปกู้มาผมค้นหาใน YouTube เยอะมากนะครับและผมก็จำได้นะครับมันต่างกันแค่ตัวเลขข้างหลัง สี่ตัวเท่านั้นเองนะครับต่างกันสี่ตัวนะครับ ไอไอดีที่หนึ่งกับไอดีที่สองอ่ะรหัสต่างแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับอ่ะนะครับแล้วผมก็ทำการไปเล่นไอดีนู้นยาวเลยยาวมานะครับจนถึง เอ่อเปลี่ยนภาคเป็น eFootball สองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ได้เล่นประมาณ สองสาม เดือนแล้วผมก็ไปเล่น ไอ ดี หลักที่ผม cast อยู่บ่อยๆนะครับอ่ะ ไอ ดี นั้นก็เลยกลับไปเล่น ไอ ดี นั้นยาวเลยจนมาถึง สองพันยี่สิบสาม นะผมไปติดฟีฟ่าด้วยเนาะช่วงหนึ่งนะครับและผมอ่ะ ก็ เมื่อเอ่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการเข้ามาตรวจเช็คทุก ไอ ดี นะครับว่า ไอ ดี ผมยังอยู่ดีหรือเปล่าที่จริงผมมี สี่ ไอ ดี นะครับแต่ ไอ ดี นึงก็ให้เพื่อนไปแล้วนะให้ไปเลยนะครับ ก็ตรวจเช็คนะครับ ไอ ดี ที่หนึ่ง ก็ปกตินะครับแล้วก็ได้รีวิวให้คนดูได้ดูไปนะครับก็ปกติมากปกติปกตินะครับแล้วก็ ไอ ดี เนี่ยที่มันไม่ปกติอ่ะคือนักเตะมันไม่ได้โหดขนาดนี้เว้ย นะครับคือมันเล่นให้ผมโหดคือมันเอา ไอ ดี ผมไปเล่นให้โหดขึ้นผมก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับที่เอา ไอ ดี ผมไปเล่นให้โหดขึ้นนะครับแต่ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนทั้งเมลและก็รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่สามารถแฮ็กเข้ามาได้แล้วนะผมก็ล็อกอยู่ ไอ ดี นี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะตอนนี้ นะครับล็อกอยู่นะครับหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับก็ยังไม่มีการล็อกอินซ้ำซ้อนหรือว่า เสียการล็อกนะครับก็การล็อกของผมก็เหลือเจ็ดนะครับอืมนะครับ ก็เป็นมาดู ไอ ดี ที่โดนแฮ็กไปนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกนะทองไม่มีนะครับแล้วก็ จี ที หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับแล้วก็โค้ดเดี๋ยวมาดูโค้ดกันหน่อยครับว่ามีโค้ดกี่คนโอ้โหมีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคนเดียวซะด้วยนะครับ แล้วก็ในทีมก็โหดมากนะครับมีเอ่ออันซูฟาติ นะครับ พีเอลเดอะวีฟนะครับมีกาเบรียลชีซุสร่างฟ้าซะด้วยนะร่างนาม่วงนะครับผมแล้วก็มีเมสซี่ของแจกนะของแจกอันนี้เป็นของแจกนะเมสซี่แล้วก็มีจูดเบลลิงแฮมร่างทีมชาตินะผมโอ้ช่วงนี้ผมไปติดฟีฟ่าอยู่นะครับเพราะช่วงนี้ฟีฟ่าง่ายมากนะครับช่วงบอลโลกอ่ะ แล้วก็มีเจ้าฟิลิกโอ้โหร่างนักบอลเชี่ย เฮ้ยผมไม่เคยเล่นเลยนะเจ้าฟิลิกอ่ะแล้วก็มีคาซิมิโร่นะครับแดงเดือดเหมือนผมนะก็แปลว่าเขาน่าจะ ไม่ได้ล็อกแค่แป๊บเดียวนะเพราะว่า มีคาซิมิโร่ร่างแดงเดือดอยู่นะครับที่แมนยูแพ้ไปเจ็ดศูนย์นะก็อย่าพูดนะช้ำใจนะผมแล้วก็มีคาเบียลมากันเยสนะครับพายุดาวิฟเช่นเดียวกันนะครับอุ้ยมีดีเคนร้อยร่างนี้ด้วยว่ะเฮ้ยร้อยร่างนี้มันยืนเซนเตอร์ได้เหรอทุกคน เป็น The Destroyer นะผม อืมค่าพลังโอ้ เชี่ยอย่างสุดแล้วค่าพลังก็สุดอยู่นะผม วิ่งสู้ฟัดได้ทั้งเกมนะครับแล้วก็มีโจคิมมิกพายุดาวิฟอีกแล้วนะครับโอ้ เชี่ยคิมมิกครับ โอ้ร่างนี้ ยืนได้เยอะซะด้วยนะเป็นฟิวตัวกลางตัวรุกตัวต่ำนะครับวิงแบ็ก นะผมแล้วก็มีเชสนี่นะประตูนะผมเดี๋ยวไปดูตัวสำรองกันหน่อยนิดนึง มีเอปเป้นะครับทีมชาติร่างแจงนะผมมีโอ้ ร่างนี้ผมอยากได้มากคริสเตียนอีริกเซนครับผมโอ้โห คลาสสิก double ten ครับผมเชียอัพเป็น star position เก้าสิบเก้าไว้ไม่ต้องอัพก็ได้ที่จริงอ่ะอัพโง่ครับ <laughs> เชีย โอ้โห มีคริสเตียนลิกเซนแล้วก็นี่มาผมเพิ่งกดรับมาเมื่อกี้นะเพิ่งกดรับมาเมื่อกี้แล้วก็นี่ Player of the Week อีกหนึ่งคนนะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้ มีโอ้โหคาริมเบนเซม่าเรอัลมาดริดนะครับเป็นมาดริดดาร์บี้นะผม มีเบรดี้ร่างนี้ซะด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรดาตัวสำรองโอ้โหโอ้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 มี มี มันชื่ออะไรวะตัวนี้ผมผมลืมว่ะ เออไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันชื่ออะไรนะนะ ผมจำไม่ได้แล้วผมผมติดอยู่ที่ปลายลิ้นผมลืมแล้วนะใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้เป็นสไตล์โกโบเจอร์นะครับ ผมลืมเลยว่ามันชื่ออะไรนะผม ผมผมลืมว่ะ ชื่อ จำไม่ได้แล้วนะไปเช้าด้วยโค้ดนะครับ อืมลืมลืมนะครับแล้วก็มีโอ้ อีคาร์ดี้พีเดอร์วีฟด้วยนะครับ แล้วก็มีเชบี้วาร์ดี้นะครับโอ้โหใครอยากดูรีวิวก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะตัวไหนบอกได้เลยนะครับ มีมิคาโลมูดริก ว้าวมิคาโลมูดริกนะครับผมร่างนี้ซะด้วยนะครับ มีเดเบโรนะครับนี่นะตำนานนะผมบอกได้ว่าไอดีเนี่ยมีอยู่นะครับมีอยู่นะครับไอคอนก็มีอยู่นะครับผมบอกแล้วมีอยู่ เอ้าหมดแล้วโอ้มันขายนักเตะยกชุดเลยเว้ย เอ้ยมันขายเหลือแค่นี้นักเตะไอ้เหี้ย โอ้มีมาติโอเดกาดนะครับผมเชี่ยมีโอเดกาดร่าง ซี เอ็ม เอฟ จะด้วยนะครับผม เอ้ย มันเอาไปเล่นโหดนะเนี่ยโหเลยไปเล่นโหดนะครับเฮ้ยมันเอาไปเล่นโหดนะเนี่ย นี่ผมก็เพิ่งผมคือเข้ามาเช็คหลายครั้งนะครับเข้ามาเช็คแล้วโอ้โหมีฟุตบอลหมื่นห้า โอ้โหแบบนี้ก็ทะลุงดิ โอ้โหเดี๋ยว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 อู้ใจเย็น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  โอ้ยมีฟุตบอลหมื่นห้า โอ้โห เก็บไว้ก่อนละกันเก็บไว้ก่อนละกันอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะผมอย่าใช้ฟุ่มเฟือยเก็บไว้ก่อน เชี่ยมีฟุตบอลหมื่นห้าทุกคน เชี่ย โอ้โหฟุตบอลหมื่นห้าผม อืมของฟรี อ๋อเป็นแพ็คฟรีอันนี้นะผม เดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ให้แบบเยอะๆก่อนนะผมอยากได้ Star Fic Counter นะ เดี๋ยวเข้าไปดูดิวิชั่นหน่อย อยู่ดิวิชั่นเก้านะครับผมดิวิชั่นเก้าดิวิชั่น ระดับล่างสุดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปค้นหาแผนอนุแป๊บหนึ่งนะก็มีหลายท่านถามกันเข้ามานะว่าหาแผนสี่หนึ่งสองสามที่ผมชอบใช้อยู่บ่อยๆที่ไหนนะครับผมเราจะทำการหาเลยนะผมจำได้ว่าสี่อะไรนะผมจำไม่ได้เลยสี่ เออสี่ แล้วก็สิบ อ่ะนะครับตอนนี้ผมก็หาเจอแล้วนะครับก็เป็นอันที่สี่นะครับแล้วก็กดมาหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับแล้วก็เลื่อนมาประมาณสิบห้าอันสิบห้าอันแล้วเนี่ยเป็นอันนี้เลยนะครับอันนี้ อ่ะนะครับนี่คือแผนที่ หลายๆท่านนะครับถามผมเข้ามาเยอะมากนะเดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้ดูนี่นะครับอ่ะนะครับถามผมเข้ามาเยอะมากนะแล้วก็เราก็กดไปที่โค้ช กดไปที่ formation แล้วกด default นี่เลยนะก็จะได้แผนสี่หนึ่งสองสามที่ผมเล่นอยู่บ่อยๆนะเล่นเป็นแผนหลักซะแล้วนะครับ <laughs> ก็ติดเป็นแผนหลักซะแล้วนะครับก็อยากให้ผมรีวิวตัวไหนนะก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับก็โอ้โหพี่ชายเกเอาไปเล่นเนี่ยผม แม่งโหดจริงว่ะเหี้ยไม่รู้ใครนะแฮกไปนะแต่ผมตอนนี้ก็ไม่ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าผมเปลี่ยนรหัสแล้วก็เปลี่ยนเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมลมันก็ได้ทำการล็อกไว้แน่นหนานะครับ ก็ อย่าอย่าว่าผมสร้างคอนเทนต์นะอันนี้เรื่องจริงนะผมผมเครียดจริงนะตอนแรกผมเครียดจริงนะเพราะผมเปลี่ยนไอดีไม่เป็นนะแล้วก็ผมก็ไปเปลี่ยนได้ดูจาก YouTube นะก็เปลี่ยนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อย่าว่าผมแบบคอนเทนต์นะไอ้มึงเอาแต่คอนเทนต์ว่ะไม่ใช่คอนเทนต์นะโว้เลยเรื่องจริงนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ตอแหลอย่างใดนะครับก็มีวันนี้นะอยากได้รีวิวตอนไหนนะคอมเมนต์บอกไว้มาฝากให้หน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับผม โอเคตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผม